สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกับสาวสกลละเบอ By Norway อีกแล้วเด้อจ้า พี่น้องจำเสียงนี้ได้อยู่บ่น้อพี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่าน ลืมสาวสกลละเบอ By Norway คนนี้ละบ่บ่ได้พบบ่ได้พ้อกันโดนแล้วเนาะ คลิปนี้เป็นคลิปแรกจ้าเอาบรรยากาศหิมะตกมาฝากจ้า คลิปนี้เป็นคลิปแรกของปีจ้าเบิ่งนะพี่น้องบรรยากาศ พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านสบายดีบ่จ้า ยังจำเสียงสาวสกลละเบอ By Norway ได้อยู่บ่น้อบ่แม่นลืมกันเบิดละบ่จ้าบ่ได้พบบ่ได้พ้อกันโดนแล้วเบิ่งหิมะตกโอ้ยบรรยากาศรถกำลังมาไถทางเบิ่งนะพี่น้อง บรรยากาศ รถมาไถเกตหิมะออกพี่น้องเอ้ยเบิ่งนะพูบรรยากาศ หิมะตกหลายอีหลีจ้ามื้อนี้ อย่าฟ้าวลืมกันเด้อจ้า พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่าน ปีนี้สิพาไปเก็บเห็ดจ้า ปีนี้สิพาไปเก็บเห็ด ปีที่แล้วบ่มีเห็ดพี่น้องเอ้ยเลยบ่ได้เก็บเลยบ่ได้เฮ็ดคลิปให้เบิ่ง เบิ่งเนี่ยโอ้ทางเข้าเฮือนเด้นี่ บรรยากาศ คลิปนี้เป็นคลิปแรกของปีเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้สาวสกลคนนี้แหน่เด้อจ้า ยังคิดฮอดพี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านอยู่คือเก่าจ้า ตกหลายบ่หลายเบิ่งนะพี่น้องพู้เต็มเบิดเฮือนสาวสกลละเบอ <laughs> บรรยากาศ รถเพิ่งมาเกตทางพี่น้องเอ้ย เพิ่งมาเกตทางเบิ่งนะเป็ดสาวสกลละเบอเหลืออยู่สามตัวพี่น้องเอ้ยเพาะเป็ดเลี้ยงเองกับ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  <laughs> เบิ่งเนี่ยผู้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 บรรยากาศ สวัสดีค่ะ อย่าเพิ่งลืมสาวสกลละเบอ By Norway คนนี้เด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้เป็นคลิปแรก เอาบรรยากาศหิมะตกมาฝากจ้า พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านสบายดีบ่ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อค่ะ ที่เข้ามากดติดตาม มากดติดตามกดไลค์ให้จ้า ขอบคุณหลายๆ พากันอยู่ดีมีแฮงอยู่เนาะจ้า ยังจำเสียงหัวเราะนี่ได้อยู่บ่ บ่ได้พบพ้อกันโดนแล้วเนาะเป็นปีแล้ว คลิปนี้เป็นคลิปแรกเด้อจ้า ฝากแหน่เด้อพี่น้องเด้อ คึดฮอดคือเก่าหั่นล่ะ เดี๋ยวปีนี้สิพาไปลุยป่าเห็ดพี่น้อง ปีที่แล้วเห็ดบ่ค่อยออกก็เลยบ่ได้ไปแล้วก็เฮ็ดงานหลายนำ ขอบคุณทุกๆแรงใจที่กดติดตาม กดกระดิ่ง ให้สาวสกลคนไกลบ้านคนนี้เด้อจ้า เอาบรรยากาศหิมะตกมาฝาก <laughs> อย่าเพิ่งตื่น อย่าเพิ่งตื่นเสียงหัวกันเด้อ อย่าเพิ่งรำคาญเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่งคลิปแรกเด้นี่ เพิ่งสิได้เฮ็ดคลิปแรก กำลังสิย่างไปร้านค้าพี่น้อง เอาบรรยากาศหิมะตกมาฝาก <laughs> ปีนี้สิไปหัวอยู่ป่าเห็ดเด้อพี่น้องเด้อ กำลังสิย่างไปร้านค้าพี่น้องเบิ่ง รถเพิ่งมาไถหิมะออก ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านที่เข้ามากดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้เด้อจ้า บ่แชร์ก็ได้ดอกคะแนนกดติดตามให้ กดไลค์ให้เนาะพี่น้องเนาะ ฮักแพงสาวสกลคนนี้เนี่ยเด้อจ้า อย่าเพิ่งลืมกันเด้ บ่แม่นหนีป้ากันเบิดแล้วบ่จ้า คลิปนี้เพิ่งเป็นคลิปแรกเนาะ ดนแล้วบ่ได้ถ่ายคลิปลง <laughs> บ่แม่นพี่น้อง เอฟ ซี พากันหนีปะเบิดแล้วบ่ ลืมเบิดแล้วบ่ ลืมเสียงหัวเบิดแล้วบ่ <laughs> ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เดี๋ยวหน้าเฮ็ดสิพาไปเก็บเห็ดเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศหิมะกำลังตกพี่น้องเอ้ย เอาไว้พบพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้มาแจ้งข่าว เดี๋ยวปีนี้สิพาไปเก็บเห็ดพี่น้อง <laughs> สิพาไปหัวอยู่ป่าเห็ด อย่าเฝ้า อย่าเฝ้าลืมกันเด้ ทาง มันเบิ่งหิมะตกหลายหลายพี่น้อง กำลังสิย่างไปร้านค้า นี่แหละบรรยากาศพี่น้องเอ้ย หน้าหิมะ ดูแลสุขภาพแหน่เด้อพี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่าน ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่กดติดตามจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อที่บ่ลืมสาวสกลละเบอ by Norway ผู้นี้จ้า เดี๋ยวปีนี้ละสิพาเข้าป่าเฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยโอ้ยล้มล้มลื่น เบิ่งเนี่ยผู้ ขาวหิมะไปเบิด บรรยากาศ พบพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ขอฝากไว้ส่ำนี้แหละจ้า เบิ่งหิมะ ดูแลสุขภาพแหน่เด้อพี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านจ้า ไปแล้ว เดี๋ยวพบพ้อกันคลิปใหม่จ้า สวัสดีจ้า เบิ่งนะลานหิมะ